สวัสดีครับ ผมดีเจ.หนุ่มเอก ไชยยานันต์ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก ท่านที่จะซื้อสบู่สมุนไพรแฟน FM เอาไปใช้นะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายสั่งซื้อสบู่สมุนไพรแฟน FM จำนวน2โหลย้ำว่าสั่งซื้อจำนวน2โหลท่านจะได้ในราคาขายส่งนอกจากนั้นทางเราก็ยังจะแถมเป็นเสื้อยืดแฟน FM 1 ตัวให้ท่านเอาไปใส่ฟรีทันทีนะครับผ้าเนื้อดีใส่สบายใส่แล้วรวย ผมหนุ่มเอก ไชยานันท์ในนามของคนหัวใจหล่อก็ต้องฝากสบู่สมุนไพรแฟน FM ไว้ในอ้อมอกและก็อ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อโทรศัพท์มาหาเราที่หมายเลข 093-451-3182 ย้ำ 093-451-3182 หรือท่านจะแอดไลน์ก็ได้ครับเบอร์ไลน์ 094-371-3573 แอดไลน์ 094-371-3573 ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้ากับเราด้วยดีมาตลอดนะครับ